สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาในแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 2565 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สูตรแรกที่เรานำมาให้สมาชิกได้คำนวณกันนะคะ เป็นสูตรเด่นบน สูตรนี้เป็นสูตรจากงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเราได้เด่น 890 ผลรางวัลออก 91379 สูตรนะคะ เราจะใช้หลัก 10 ล่าง บวก 6 คงที่ เรามาดูการคำนวณเลยค่ะ7บวก6เป็น 13 ใส่ 3 นะคะ 3 แล้วก็เดินทีละแต้มเป็น 4 5 เด่นบนงวดนี้นะคะ ของเราคำนวณได้เด่น 3 4 5 ค่ะไปดูสูตร 10 หน่วยบนกันเลยนะคะ สูตร 10 หน่วยบนงวดที่ผ่านมานะคะ เราใช้ 2 สูตรชนกัน สูตรแรกผิดนะคะผ่านแค่สูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 คำนวณได้ 8903 ผลรางวัลออก 91379 3 เข้าไปที่หลักหน่วยบนเราจะนำสูตรนี้มาคำนวณต่อนะคะ สูตรเราจะใช้หลัก 10 ล่างค่ะ 10 ล่างบวก 6 คงที่7บวก6เป็น 13 ใส่ 3 3บวก1เป็น 4 4บวก1เป็น 5 5บวก3เป็น 8 หลัก 10 หน่วยบนนะคะ3 4 5 8 ค่ะ เราจะไปต่อกันที่สูตรปักหลักกันเลยนะคะ จะเริ่มกันที่หลักร้อยบนค่ะ หลักร้อยบนนะคะ ร้อยบน สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 3 ครั้ง บวก 2 คงที่บวก 1 บวก 2 บวก 1 นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ หลักร้อยของเราหลุดไปเรานำสูตรใหม่มาให้สมาชิกได้คำนวณกันนะคะเราคำนวณได้ 1 2 4 5 ผลรางวัลออก 2 3 6 2 2 2 นะคะ เข้าไปที่หลักร้อยบน งวดต่อมาคำนวณได้ 8 9 1 2 9 เข้าไปที่หลักร้อยบนค่ะเรามาดูการคำนวณงวดประจำวันจันทร์ที่ 11 กันเลยค่ะ9 3 27 นะคะ 27 บวก 2 เป็น 29 ใส่ 9 9บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 0บวก 2 เป็น 2 2บวก 1 เป็น 3 หลักร้อยบนเด่น 9023 ค่ะ ต่อกันที่หลัก 10 บนกันเลยนะคะ หลัก10บนค่ะงวดที่ผ่านมานะคะหลุดไป เรานำสูตรใหม่มานะคะ สูตรนี้เราจะใช้หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งบวก7คงที่นะคะ เราคำนวณได้3 4 6 7 8ผลรางวัลออก2 3 6 2 2 3เข้าไปที่หลัก10บนนะคะงวดต่อมาคำนวณได้1 2 4 5 6ผลรางวัลออก9 1 3 7 9 1เข้าไปที่หลัก10บนค่ะ เรามาดูการคำนวณงวดวันจันทร์นี้นะคะ7บวกกัน2ครั้งได้14 14บวก7เป็น21ใส่1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6หลัก10บนนะคะเราคำนวณได้1 2 4 5 6คำนวณได้เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะตัวไหนจะมานะคะ พิจารณากัน เด่นนะคะ ของเราเด่นบนมัน3 4 5เนาะ ก็แอดเน้นเด่น10บนที่4กับ5นะคะก็เราก็ไม่ทราบนะคะว่าตัวไหนจะมา แต่ แอดชอบนะคะ4กับ5เราไปดูกันต่อค่ะต่อกันที่หลักหน่วยบนกันเลยนะคะหน่วยบนงวดที่ผ่านมาก็หลุดกระจุยเลยนะคะเรายกเซต มาใหม่ กันหมดเลยนะคะ หน่วยบนนะคะหน่วยบน สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ค่ะยกทั้งเซตเลยนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10บน1ครั้งบวก5คงที่ เราคำนวณได้1 2 5 6 7ผลรางวัลออก2 3 6 2 2 6เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้2 3 6 7 8ผลรางวัลออก9 1 3 7 9 3เข้าไปที่หลักหน่วยบนค่ะ เรามาดูการคำนวณเลยนะคะ9บวกกัน2ครั้งได้18 18บวก1เป็น19 19บวก5เป็น24ใส่4นะคะ4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ใส่0หลักหน่วยบนของเรา คำนวณได้4 5 8 9 0ค่ะ เราจะไปดูการจับคู่กันนะคะจับคู่2ตัวบนกันค่ะ จับคู่2ตัวบนตรงนะคะหลักร้อยของเรา9023จับคู่2ตัวบนตรงนะคะก็จะได้25ชุดนะคะจะมี14 15 18 19 10 24 25 28 29 20 44 45 48 49 40 54 55 58 59 50 64 65 68 69และ60ค่ะ อันนี้เป็น2ตัวบนตรงนะคะ25ชุด ส่วน3ตัวนะคะ3ตัว ตัวนี้แอดจับให้ได้6ชุดนะคะ0 2 4 2 1 5 2 2 4เลข4นะคะ2 4 9 3 2 4และ9 2 4แอดเน้นไปที่3ชุดนี้นะคะส่วน2ตัวนะคะ2ตัว ได้7ชุดก็จะมี1 4 1 5 2 4 2 4 2 8 4 9 6 4 6 5แอดเน้น3ชุดเหมือนกันค่ะก็จะเน้นที่2 4 2 8แล้วก็49นะคะส่วน4ตัวแอดจับให้เป็น8024กับ8249นะคะก็ขอให้สมาชิกพิจารณากันค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คลิปนี้แอดฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ